สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องมีอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็แบบ มาเป็น feel moment แบบอื่นๆเหนื่อยๆนิดนึงนะทุกคนคือแนนอยากมีเรื่องมาเล่ามาเมาส์อยากมาแชร์อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงคือมาเที่ยวครั้งเนี้ยมันใช้งบค่อนข้างสูงคือแนนบอกตลอดเลยว่าแบบเหมือนครั้งที่แล้วอะที่มาค่ะพี่นัทออกให้หมดเลยยกเว้นค่าช้อปปิ้งใช่ไหมรอบนี้เนี่ยคือพี่นัทไม่ออกอะไรให้เลยคือออกค่าตั๋วค่ากินค่าอยู่ค่าช็อปเองหมดเลยเบ็ดเสร็จก็คือหนักหนักปุ๊บก็เลยต้องแบกงานมาทำนั่นเองนะคะพอแบกงานมาทำเนี่ยมันก็ได้ทั้งเที่ยวแล้วก็ได้ทั้งทำงานด้วยเวลาเวลาก็คือผิดไปหมดการนอนอากาศอีกการกินอีกโอ้โหทุกอย่างคือแบบโทรมมากเหนื่อยมากเราก็ enjoy กับชีวิตสุดๆในช่วงตอนกลางวันไม่ว่าจะทำกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่นะคะน้องแนนไม่พลาดเลยนะคะจะกินเที่ยวช้อปปิ้งปั่นจักรยานคือจัดหมดและคือสิ่งที่แบบห่วงมากๆเลยนะก็เพราะว่าแบบมารอบนี้มันเป็นฤดูหนาวค่ะทุกคนเลยทำให้อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเลขตัวเดียวเลขหนึ่งเลขสองแล้วแบบนั้นมีการย้ายเมืองอีกเนาะมา แอล เอ อีกก็คือแบบอากาศมันค่อนข้างเปลี่ยนมากเพราะว่าแบบจากเลขตัวเดียวอะมาเป็นเลขสองตัวแต่ว่าแดดที่ แอล เอ ค่อนข้างแรงมากทำให้ห่วงเรื่องผิวมากเพราะว่าเราใช้ผิวหากินอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆเออแล้วก็คือผิวเนี่ยก็คือรักมาก แล้วคือแนนก็เชื่อว่าทุกคนอ่ะก็รักผิวแล้วก็คิดเหมือนน้องแนนเหมือนกันอ่ะ จะออกไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังไม่สุดอ่ะเพราะเราห่วงผิวเรากลัวว่าแบบมันจะไม่เต็มที่อ่ะนึกออกปะแล้วตอนเนี้ยแนนก็คือนอนน้อยมากทำงานก็หนักตอนกลางคืนก็คือแบบยังต้องเล่นโทรศัพท์คือเราต้องคุยงานกับทางกรุงเทพอยู่แล้วก็คือเราก็ต้องปิดไฟเพราะว่าพี่ช้างกำลังหลับอยู่ข้างๆเรานึกออกไหม มันก็เลยทำให้แบบโอ๊ยเหนื่อยมากอ่ะคือจริงก่อนมาก็คือแบบพกของดีมานะคะก็คือตัวนี้ตัว Blackmores Marine Collagen Absolute นั่นเองค่ะตัวนี้เขาปรับสูตรใหม่ล่าสุดคือตัวนี้จะเพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกายนะไปฟื้นฟูผิวต่างๆให้ผิวเราดูไม่โทรมใช่ปะแล้วก็ยังจะไปเสริมสร้างความมั่นใจจากภายในสู่ภายนอกอีกแต่เอาจริงๆนะถ้าเกิดเรามีตัวช่วยดีๆใช่ปะทำให้เวลาการเที่ยวไปไหนทำอะไรเนี่ยมันไม่ต้องห่วงเลยและเนี่ยเดี๋ยวแนนจะไป แอล เอ ใช่ไหม แล้วก็จะไปเที่ยวสวนสนุกอยากเที่ยวให้เต็มที่โชว์ผิวให้เต็มพลังกรี๊ดให้สุดเสียงอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องมานั่งห่วงต่างๆนานาเลยเราจะได้ enjoy my life ได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าแนนทานตัว Blackmores เนี่ยเจ็ดวันจะมีผลยังไงบ้างนะคะ และไงเดี๋ยวคืนนี้ขอตัวไปนอนกันนะคะ เอาละค่ะ หลังจากทานไปแล้ว เจ็ด วันนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าแดดที่เนี่ยแรงมาก แต่ว่าก็มีลมเย็นลมหนาวที่จะมาทำร้ายผิวเราได้ตลอดเวลาเลย และอีกครั้งคือแนนนะแบบทำงานแบบ non stop เลยก็คือมาทั้งเที่ยวด้วยทั้งทำงานด้วยทำให้แบบเหนื่อยล้าจากภายในสู่ภายนอกสุดๆเลย แต่ยังดีที่ได้วิตามินมา boost ผิวนั่นเองนะจ๊ะ ทานครบ เจ็ด วันแล้วก็คือสัมผัสได้เลยนะว่าผิวนั้นแบบมันฉ่ำขึ้นเห็นปะคือกระทบกับแดดแล้วดูออร่าผิดปกติมนุษย์มนาเลยที่สำคัญทำให้ความมั่นใจในตัวเราอะมันเต็มเปี่ยมมันแบบเหมือนแบบมาจากก้นบึ้งของใจแล้วมันแบบว้าวพุ่งเด้งออกมาอย่างนี้นะจ๊ะ ตัวนี้นะคะคือ Blackmores Marine Collagen Absolute นั่นเองค่ะ เป็นสูตรใหม่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลย ปกป้องเติมเต็มสังเคราะห์ในเม็ดเดียวเลย มั่นใจได้ทุกช่วงวัยเลยอย่างแนนนะคะ อายุเนี่ยจะเลขสามแล้วนะคะ ก็คือแบบมั่นใจได้เลย ทั้งฟื้นฟูผิวนะคะทำให้ผิวสุขภาพดีนะคะ ผิวลื่นขึ้นด้วยค่ะ เพราะสูตร Marine Absolute นะคะ เขาช่วยลดเรื่องริ้วรอยแล้วก็รูขุมขนด้วย ที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยเขามีรูทีนด้วยนะจ๊ะ นอกจากช่วยเรื่องตาแล้วเนี่ยยังจะช่วยเรื่องของผิวด้วยจ้า ชอบตรงที่เขามีเซเรเนียมเนี่ยนะคะ ปกป้องผิวและต้านอนุมูลอิสระไปได้ด้วย และสูตรนี้นะคะ ยังเพิ่มปริมาณคอลลาเจน เพิ่มสังกะสีในร่างกายเราไปอีก
มีส่วนช่วยสังเคราะห์โปรตีนของผิวหนัง
เพิ่มสารสกัดจากเม็ดองุ่นนะคะ แล้วก็เพิ่มสารสกัดจากเปลือกสนด้วย และยังเพิ่มส่วนประกอบอีกหลายอย่างมากจากสูตรเดิมนะคะ ว่าง่ายๆเลยนะ ดีกว่าสูตรเดิมมาก เพราะว่าปริมาณคอลลาเจนเพิ่มขึ้น หนึ่ง เท่าตัวเลย ก็มาช่วยในเรื่องของผิวโดยตรงเลยนะคะ แล้วยังทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจแบบมันมี energy อ่ะ มันแบบตื่นตัวตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นวิตามินที่เหมาะสำหรับผู้หญิงจริงๆค่ะทุกคน เอาละค่ะ เท่านี้ก็พร้อมที่จะไปเล่นสวนสนุกแล้วนะคะ ไปใช้ energy ในร่างกาย ไปใช้พลังงาน แล้วก็ไปทาผิวกับแดดแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ ไปกันเลย รอบที่แล้วไปเมกาพาไปเที่ยวที่ออร์แลนโดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็น Universal ที่ใหญ่ที่สุด แต่ไม่ต้องห่วง รอบนี้มาที่ แอล เอ นะคะ เราก็พามาเที่ยว Universal เหมือนกัน เพราะว่าดิฉันรักและชื่นชอบกับการเล่นสวนสนุกเป็นอย่างมาก ไป ไปเล่นกันข้างในว่ามีอะไรกันบ้าง แต่งตัวเด็กมาก
เป็นแอปแบลอันนี้
เด็กสุดๆ ว้าวเข้ามาแล้ว คนน้อยมาก น้อยกว่าที่คิด ตอนแรกหนูว่าคนน่าจะเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนน้อยทำไมคนน้อยนะ
คนน้อยมากเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้เป็นหลัง holiday ช่วงนี้ก็เลยจะเป็นช่วงที่แบบคนเริ่มไม่มีตังค์ใช้ละส่วนมากคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่แบบเป็นชาวต่างชาติที่มาเที่ยวซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากใน แอล เอ
พร้อมจะไปเล่นเครื่องเล่นที่หนึ่งหรือยัง
พร้อม
พร้อม พร้อมค่ะ Hi
I love you so much.
ไหนแกท่องให้อันหนึ่งอัศปรัญญา ใช่ปะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ฮะ แฮร์รี่พอตเตอร์ ปะเราไปเล่นเครื่องเล่นอันที่หนึ่งกันดีกว่า เลยเลย เข้ามาแล้วจ้าแล้วก็เช่นเคยนะเราก็ซื้อบัตรแบบเร็วเพื่อไม่ต้องรอนะคะเย้ รถไฟแฮร์รี่เฮ้ยดูดิ เดินมาปุ๊บเล่นได้เลยที่รักเดินปุ๊บเล่นได้เลยอ่ะ
ปกติต้องรอชั่วโมงกว่านะอันเนี้ย
เฮ้ย อันนี้คือมาถึงเดินเล่นได้เลยอ่ะ เฮ้ย งงอ่ะ
แปลกมาก
เฮ้ย ว้าว โอ้ thank you หมวกไม่หายไปไหน
เขาเก็บไปแล้ว
หมวกอยู่นี่
เขาเก็บไปแล้ว
ไปตรงนี้ต่อเร็วไปตรงนู้นต่อเร็ว
โอ้ที่รักไม่เหนื่อยมั้งเหรอเนี่ยเขาแก่แล้วนะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ที่รักค่ะเพิ่งจะเลขสองเอง
โอ้สองปลายปลายแล้วป่ะ
แรงมากที่รัก
อุ้ยแต่ว่าวันนี้ทำไมผิวสวยจัง ไม่โทรมเลยนะ
คือที่รักก็รู้ที่รักเป็นคนรู้ดีที่สุดเพราะอยู่ข้างเขาเลยเรานอนดึกทุกวันเราเจอฝุ่นมลภาวะแสงแดดเจอทั้งอากาศติดลบอากาศเลขตัวเดียวแต่ว่ามาเนี่ยเหมือนมาอากาศมันแปรปรวนอย่างรุนแรงอะเนาะแต่ว่าผิวดิฉันก็ยังปกติอยู่ สวยเนาะ
สวยจ้า
Blackmores ตัวใหม่ล่าสุดคือดีมากเพราะเขาปรับสูตรแล้วคือเลิศแล้วข้าบอกเราใช่ไหมว่าให้เองอะเริ่มบำรุงตัวเองได้แล้ว
ไม่เห็นมีอะไรไม่เคยเห็นเคยบอกเลย
อันนี้มันสำหรับผู้หญิงค่ะ
อ้าว
เนี่ยไปเล่นอันนู้นต่อเลยยัง
อ่ะไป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 
ไปเลย เสร็จจบแล้วเล่นไปสองเครื่องแล้วอย่างรวดเร็ว
จะอ้วกกัน
จะอ้วกแล้วเหรอห้ามอ้วกเฮ้ยเขากำลังมีโชว์อยู่
จะอ้วก โอ้ยมีแสดง
ว้าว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 คุณผู้ชายเสิร์ฟอะไรคะ
ไก่ทอดครับ
ไก่ทอด
ให้น้อยจังเลย
ให้น้อยอันนี้กี่บาทเนี่ย
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
เงินไทย
กับไก่สามชิ้นข้าวโพดหนึ่งเฟรนช์ฟราย ในภาพมีสี่ชิ้นเหรอ <laughs> เรากำลังมานั่งทัวร์กันนะคะ
Um, how do we make it look like Rutherford Falls?
คือ เป็นเมืองจำลองของ
Well, we use what's called set dressing.
ที่เขาใช้ถ่ายทำเนาะ
This includes cars on these streets, uh, pedestrians and costumes and great length.
ของ Universal ในหนังฮอลลีวูดนะทุกคน อ่า โอ้ โอ้กระโดดข้ามมาแล้ว อ๋อเร็วเร็วเร็ว โอ้โหสนุกมากเลยเนาะ
ใช่ดีมากอ่ะ
โอ้โห โอ
Flintstones
้
are drivable.
เฮ้ย ปิน ตน
Those are golf carts.
เฮ้ย รถปินตน อันนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายทำ Jurassic Park นะคะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ว้าว โอ้ โอ้ตายละตายละ ตายละตายละตายละ ว้าวโอ้ ไดโนเสาร์ เฮ้ยมันจะมากัดเราไหม มันจะกัดเราไหม โอ้
ของจริงแค่เนี้ย
ของจริง
เออ
ตอนนี้เรากำลังจะไป adventure กันบ้างนะ ไปเล่นแบบอะไรที่มันระทึกใจ ก็คือมัมมี่กับ Transformer ว้าวเล่นมัมมี่ที่เนี่ยมันไม่เหมือนกับที่สิงคโปร์ จริงๆแบบมันจะมีความแบบเหมือนกันแล้วก็ไม่เหมือนกันอยู่ในนั้นอยู่นะคะจะบอกว่าสนุกมากเลยอ่ะกรี๊ดเสียงแตกเลยอ่ะเอาดีๆ ไหนดูนางตัวดีพี่ช้างคือกรี๊ดจนเสียงสาวเลยจ้ะฉันงงเลยจ้ะกรี๊ดดังกว่าฉันสถานว่าไปมองเลยอ่ะ ไปดูวันนี้ต่อนะคะ Transformer ทรานส์ฟอร์เมอร์อย่างเท่ทุกคน เอางี้ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่น adventure อันสุดท้ายที่มีตรงนี้ นั่นก็คือ Jurassic Park ว้าว โอ้ยโอ้ยจะแตกแล้ว แตกแล้วเหรอ อ้าว อ่า เอาขึ้นแล้ว ว้าว ว้าว อ้าวเสียใจสุดซึ้งเลยอ่ะ คือเมื่อกี้ตอนที่มันวิ่งลงมา มือดันไปกดปุ่มบล็อกเครื่องอ่ะ โอ้ยอดได้คลิปเลย เฮ้ยน้ำมา น้ำมา แหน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 โชว์สาวหน่อยเด้ โอ้ อะ เร็วเร็วโชว์สาวหน่อย โชว์สาวหน่อยเล็งเล็งเล็งอะไรวะเนี่ยลูกสุดท้ายไหมครับป่า ลูกสุดท้ายยัง
ยังยังยัง
เดี๋ยวเก็บลูกสุดท้ายไว้ให้ป่าเองนะ เออสองลูกแล้วได้ไอหมีมาละนะถือให้หน่อยเดี๋ยวจะจัดการปลาให้ดูไปนะ
หนึ่ง เออ
Thank you ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบนะคะ
เฮ้ย
น้องแนนก็จะให้ตุ๊กตาตัวนี้ไปเลยนะ
แพงนะตัวเนี้ย
แพงนะ
ใช่
สามสิบเหรียญ
เออ
เขาอยากได้ตุ๊กตาซิมสัน คุณพี่ช่วยหนูหน่อยหนูอยากได้ตุ๊กตาซิมสัน เริ่มแล้วเริ่มแล้วไปไป อะไรอ่ะ <laughs> ลูกสุดท้ายเก็บไว้ให้ฉัน อะไรอ่ะ พี่รัก อะไรวะมาดูฝีมือค่ะ แฝงตัวเหรอ แฝงตัว ออกมา มา โดนัท
ใหญ่ยังวะ
ใหญ่เท่าหน้าเลยอะ
มันไม่ ไม่ที่รักมันไม่มีอันเล็กๆหรอ
มันใหญ่เท่านี้อะไรที่รัก
ไอ้เหี้ยยังกับตุ๊กตา
โดนัทที่แบ่งกินได้ทั้งบ้านนะทุกคน ใหญ่มาก แต่ว่าอร่อยนะคะ พักเบรกกินอีกแล้ว ไอ้อ้วน
มันหิวมากเลยอ่ะ
หิวมากเลยเหรอ เราใช้พลังงานไปเยอะไป อ้า การ์ตูนที่ฉันดูมาตั้งแต่เด็ก Hi Thank you ในความที่มาแบบช่วงต้นปีสิ้นปี ต่างๆก็เลยยังจะมีต้นคริสต์มาสอยู่นะคะ ว้าว ถึงโซนของฝากกันบ้างนะคะของก็ขายเยอะแยะมากมายเลยเฮ้ยตรงนี้มัน ทำเป็นหิมะตกเลยอ่ะ เฮ้ยมีหิมะตกลงมา ว้าวในโซนแฮร์รี่นะคะ ก็มีของมากมาย แต่ละที่อ่ะเขาก็จะมีของไม่เหมือนกันค่ะทุกคนแม้กระทั่งแบบที่เมกาเหมือนกันเนาะเนี่ยไปฟลอริดามาก็จะมีที่เนี่ยของก็จะดูเยอะกว่าอันไหนอย่างเงี้ย มีชุดนอนอย่างเงี้ยที่นั่นไม่มีนะ เฮ้ยเลิศอ่ะมีหมอน เฮ้ยดี อ๋อมีขายขนมอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ขายขนม โอ้ ตอนดึกก็อีกแบบหนึ่งเลยอ่ะ เปิดไฟแล้วสวยมากเลย ก็จริงๆนะคือต่อให้อายุเท่าไหร่มาสวนสนุกก็ยังรู้สึกสนุกอยู่ดี
สนุกใช่ครับ
เพราะว่ามันแบบเหมือนสานฝันความเด็กอ่ะของเราอ่ะ
มันเหมือนกลับไปเป็นเด็ก
มันก็เป็นอะไรอีกครั้งหนึ่ง เย้ อันนี้เดี๋ยวเราไปหาอะไรร้อนๆสนองนิดความอ้วนของเรากันดีกว่า นั่นคือ
ปิ้งย่าง
<laughs> ไป มีคนเหนื่อยล้านะคะ ที่รักไหวไหมเนี่ย
ไหว ลมมันเย็นเฉยๆแล้วมาที่รักแข็งแรงอย่างเนี้ยไม่เหนื่อยเลย
โอ้ย ไม่เหนื่อยอยู่แล้วอะ
เพราะว่า
energy เขาเยอะอะ
วาย
ก็เขาแบบฝึกมาแล้วอะ
ฝึกอะไรมา
<laughs> เขากินวิตามินเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายมาแล้วเขาแบบว่ามีแรงฮึดสู้แล้วเขาก็แบบว่าคือคืนทั้งวันได้เลยอะ ไม่มีวันเหนื่อย
โอ้โหจริงวันเนี้ย
จริงเด็ก
อ่าได้
เออแล้วเราก็ถึงนะคะ เป็นร้านนี้ค่ะ เราเลือกทานเป็น deluxe menu นะ เพราะว่าแนนไม่ทานเนื้อ พี่ช้างก็ไม่ทานเนื้อ oh my god มาเยอะแล้ว มาที่เนี่ยหมดค่าอาหารแบบแพงมากเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้เป็นบุฟเฟ่ก็คือราคาหัวละสามสิบสองจุดเก้าเก้าก็คือสามสามแหละ ถ้าเกิดรวมแบบ แวต แล้วก็ทิปแล้วอะไรเงี้ยน่าจะประมาณแบบเกือบคนละสี่สิบอะเนาะ ประมาณคนละสี่สิบอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะโอเคอะไรเงี้ย เพราะว่ามันกินได้ไม่อั้นไงเราก็แบบหลังจากที่เหนื่อยวันนี้มาทั้งวันกับสวนสนุกเราก็เต็มที่ไปเลยค่ะ เย้ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะอุ้ยหนาวหนาวหนาวโอ้ย หนาวสุดๆไปเลย โห บ้านหลังใหญ่หลังโต
Energy เยอะมาก
ก็เพราะว่าฉันทานตัว Blackmores เข้าไปนะ ก็เลยทำให้ลุยได้เต็มที่นะคะ มั่นใจจากภายในสู่ภายนอกไปเลยทำให้ผิวเปล่งปลั่งออร่าแบบนี้ และไม่มีอะไรจะมาหยุดความมั่นใจนี้ได้ด้วย ไปตามกันได้เลยนะคะ Blackmores Marine Collagen Absolute นี้นะคะ บอกเลยว่าเสริมสร้างความมั่นใจได้อย่างเต็มที่ boost ผิว boost จากภายในสู่ภายนอกเลยนะคะ confirm นะคะว่าสูตรนี้ดีกว่าสูตรเดิมจริงๆค่ะ แล้วใครทานตามเนี่ยนะคะ ลงโซโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแฮชแท็กบอกกันนิดนึงนะคะ Absolute มีชัดเจนในแบบคุณ หรือว่าจะเป็น แฮชแท็ก Blackmores Collagen Absolute Hashtag Marine Collagen Absolute ด้วย หรือว่า Marine Collagen Absolute ที่เป็นภาษาไทยค่ะ เราก็จะได้เห็นกันไงว่าเราเป็นสาวมั่นๆอะไรอย่างนี้ มี energy จากภายในสู่ภายนอกแล้วก็ร่างกายแข็งแรงด้วย ได้ทั้งผิวแล้วก็ได้ถึงความมั่นมั่นนั่นเองค่ะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แนนด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วไปอาบน้ำนอนละเพราะวันนี้สนุกอย่างเต็มที่มาแล้วค่ะ บ๊ายบาย หล่อนไม่มั่นใจเหรอ
ฉันงงว่าแกไม่เหนื่อยเลย
ฉันไม่เหนื่อยอยู่แล้ว เราไปสวนสนุกมาเราก็สนุกอยู่แล้ว
ฉันเหนื่อยมาก หรือว่าฉันต้องไปมองหา Blackmores Marine Collagen Absolute มากินบ้างแล้ว
ได้อยู่แล้ว อย่าลืมแฮชแท็กนะ
เลิศ